안녕하세요ค่ะทุกคนก็ อ่าหลังจากที่หายไปสักพักแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ มีกิจกรรมดีๆที่จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราชอบอย่างหนึ่งในช่วง ฤดูหนาวหรือว่าช่วงหิมะตกนี้นะคะ ก็ เราไม่ได้ไปมาสองปีแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะแล้วทีนี้วันนี้ก็เลยแบบว่า เบื่อนะคะ วันนี้วันหยุดวันเสาร์เนาะก็เลยแบบว่าเออออกไป ทำกิจกรรมอะไรแก้เหงาแก้เบื่อดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปทำอะไรที่ไหนนะคะ เราจะไปสถานที่กลางแจ้งนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่เป็นการปีนเขาด้วยนะคะ เราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะคะ ทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนก็ เราจะมาเล่นสกีกันนะคะวันนี้ คนเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่คืออ่าเป็น เขาเรียกว่าลานสกีใกล้ๆบ้านเราเลยนะคะ ใกล้ๆโรงงานเนาะ อยู่ในเขตอ่าเนชนนะคะ อยู่ที่โพชอน ก็ เดี๋ยวเราไม่ได้มาเล่นสองปีแล้วนะคะ ก็เลยอยากลองมาดูครั้งนี้เนาะ ชุดพร้อมมาก คือตอนนั้นที่ อ่า เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ เรามาเล่นอ่ะ ค่าเช่าชุดถูกมากเลยนะคะ แต่รอบนี้คือแพงมาก ทั้งหมดคือเจ็ดหมื่นห้าพันวอนนะคะ ทั้งชุดเลย ทั้งเซตเลยนะคะ ก็ เดี๋ยว เราจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่าการเล่นสกีครั้งนี้เป็นยังไงแต่คือตอนนี้แบบว่า คนค่อนข้างเยอะนะคะ เราต้องหาที่ฝึกซ้อมก่อนนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเราก็ มาถึงลานสกีแล้วนะคะ ที่นี่คือลานสกีโพชอนนะคะ ก็ อยู่ในอ่า อยู่ในเขตที่เราอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงงานเราอยู่ห่างโรงงานเราประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ เราก็ นั่งรถเมล์มาเนาะก็ นี่นะคะบรรยากาศก็คือ ไม่ได้มาแล้วสองปีนะคะ ไม่ได้เล่นสกีแล้วสองปีวันนี้ก็เลยแบบ อยากเจ็บคิง <laughs> รู้สึกอยากเจ็บคิง อยากแบบออกกำลังกายนะคะ ก็ มาเล่นสกีที่นี่กันนะคะ ก็ เราเล่นไม่เป็นหรอกค่ะ เราเน้นถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เน้นดู อ่าผู้บ่าวเกาหลีมาเล่นสกีนะคะ คือแบบ งานดีเด้อผู้บ่าวเล่นสกีงานดีมากนะคะ ทุกคนก็ นี่นะคะ คนรอขึ้นกระเช้าเยอะมากนะคะ เราไม่ได้เน้นเล่นแบบขนาดนั้น เราเล่นแบบว่า เพื่อความสนุกนะคะ ให้แบบมีทักษะในการเล่นนิดหน่อยก็ดูมาจากใน YouTube มานะคะ ก็ อ่าถือว่ามาพักผ่อนในวันหยุดละกันเนาะ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องการเล่นขนาดนั้นนะคะ ก็ คนเยอะมากจริงๆค่ะที่นี่คนเยอะมาก เราก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ตอนลำบากเราไม่อยากเพื่อนไม่เราไม่อยากพาเพื่อนแบบมาลำบากกับเราใช่ไหมคะ เราก็ มาคนเดียวดีกว่านะคะ ก็เออ มองทำไมเนาะ <laughs> นี่ ให้ดูบรรยากาศรอบค่ะทุกคน วันนี้เขาก็ฝึกสอนการเล่นนะคะ ก็แบบมีเด็กน้อย เรียนเล่นสกีเยอะ มีเด็กน้อยมาเรียนเล่นสกีเยอะมากนะคะ เกาหลีเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ กิจกรรมนอกบ้านกับลูกมากเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ ว่าเราจะเล่นเป็นยังไง อาจจะไม่ได้เล่นเยอะหรอกค่ะ แบบแค่ฝึกฝึก ขยับแข้งขยับขาแค่นั้นเอง เพราะว่าเราเน้นถ่ายรูปนะคะทุกคน เกือบไม่รอดนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะคะ ยังฝึกซ้อมอยู่นะคะ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าครั้งนี้เราจะมาแบบฝึกก่อนนะคะ ก็ อ่า คนเยอะด้วยเราก็เลยไม่กล้าถลายลงไปนะคะ เรากลัวไปชนเขา ไม่ใช่อะไรหรอกเราเบรกยังไม่ไม่เป็นนะคะ <laughs> ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ลืมแล้วนะคะ ก็ <laughs> อ่า มันมีเวลาอยู่นะคะ ตอนตอนเช้าเราไม่แน่ใจแต่ว่าตอนบ่ายอ่ะ จะเล่น อ่า ตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า มันจะเป็นรอบตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะราคาถูกมากเลยนะคะ ก็ปักหมุดไว้นะคะ ถ้าใครที่อยู่เกาหลีหรือว่าได้มาเกาหลีแล้วก็ลองมาเล่นดูนะคะ สนุกมากค่ะ อาจจะแพงนิดหน่อยเพราะว่าค่าอุปกรณ์เขาเนาะ คือแบบทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้าทั้งหมดเลย อันนี้คือชุดนี้ เป็นเซตทั้งหมดเลยนะคะ เจ็ดหมื่นห้ ห้าพัน วอนนะคะ ที่จริงอ่ะ ถ้าจ่ายเงินสดอ่ะ จะถูกกว่านี้ แต่เราไม่มีเงินสดนะคะ มีแต่บัตรก็เลยรูดการ์ดไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็สนุกดีนะคะทุกคนแบบ อยู่บ้านก็เบื่อเราก็ออกมาหาอะไรเล่นมาหาอะไรหาอะไรดูอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็ เน้นถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไม่อยากเจ็บตัวมากไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไม่มีแรงทำงานนะคะ ก็ อ่าขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาคลิป บรรยากาศการเล่นมาฝากนะคะ แบบว่า ของคนอื่นแล้วกันเนาะของเราคงอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ เราเราแค่มามาฝึกซ้อมเฉยๆนะคะ เราไม่อยาก ล้มหัวฟาดนะคะ เดี๋ยวให้มีแรงทำโอทีนะคะก็ เราทำขาตั้งกล้องหักมาแล้วหนึ่งอันนะคะ <laughs> เราก็เลยไม่สามารถตั้งกล้องดูตัวเองได้นะคะ ตอนนี้ เราก็เลย <laughs> ทุลักทุเลแบบนี้นะคะ เราแอบมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีครูที่คอยสอนเด็กน้อยอะค่ะเด็กในเกาหลีที่มาเรียนอ่า เล่นสกีนะคะ แล้วก็แอบฟังเขาแล้วว่าเขามีเทคนิคอะไรในการสอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำตามเด็กน้อยนะคะ แอบทำตามเขานิดนึง ขอขอทริคจากคุณครูเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูเขาไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ก็เล่นเอาพอตัวเองสนุกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจ็บตัวมากจนเกินไปนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ เราทำขาตั้งกล้องหักนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ว่าตัวเอง เล่นได้ดีขนาดไหนนะคะ เราเล่นได้แย่มากเลยนะคะ <laughs> ก็แต่ไม่ล้มนะคะ วันนี้เพราะว่า เรากลัวได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็เล่นแบบเบาๆไปนะคะ ฝึกกับเด็กน้อยไปนะคะ ก็ สนุกดีนะคะ ก็ถือว่า ออกมาพักผ่อนในวันหยุดละกันเนาะ หลังจากที่ทำงานหนักมา ไม่ได้ทำงานหนักหรอก ทำงานเยอะนะคะ ก็ แทบจะไม่ได้พักเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์หยุดก็เลยอยากแบบออกมาข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ นี่นะคะ อ่า ราคาที่เราบอก เจ็ดหมื่นห้าพัน วอนนะ ที่จริงน่ะ รวมตั๋ว รวมตั๋วขึ้นไอเนี่ยนะคะ กระเช้า แต่คือคนรอขึ้นกระเช้าเยอะมาก เราจะให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้นะคะ คือคนที่รอขึ้นกระเช้า เราก็ไม่ขึ้นดีกว่านะคะ ขึ้นไปก็ เล่นไม่ได้เก่งเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง เฮ้